ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเป็นประเด็นสงสัยในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นสงสัยของท่านผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะอายุครบ60 ปีนะครับก็เลยสงสัยว่าคนที่ได้รับเงินช่วยเหลือในมาตรการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับครับสำหรับในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเขาจะแยกคนละส่วนกันนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยก็เป็นเงินอีกส่วนหนึ่งคนละโครงการกันนะครับซึ่งสามารถรับได้ทั้ง2โครงการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยท่านผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีคุณสมบัติที่จะลงทะเบียนได้แล้วเนี่ยสามารถไปลงทะเบียนได้เลยนะครับและท่านก็สามารถรับเงินได้ทั้ง2ทางทั้งในเรื่องของการรับความช่วยเหลือทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเขากำลังเปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับก็คือเปิดรับในช่วงที่ 2 แล้วตั้งแต่เดือนมกราคม ไปจนถึงเดือนกันยายน 2564 ในวันและเวลาราชการนะครับโดยผู้สูงอายุที่จะลงทะเบียนเนี่ยนะครับก็จะมีด้วยกัน 3 กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ไปแล้วและยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับและผู้สูงอายุที่จะมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณถัดไปนะครับก็คือผู้ที่เกิดก่อน 2 กันยายน 2505 นั่นเองนะครับก็คือวันนี้ท่านลงทะเบียนเนี่ยก็จะมีอายุ 59 ปีและในปี 2565 เนี่ยจะอายุครบ 60 ปีนี่คือในกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 ก็คือผู้สูงอายุที่มีการย้ายที่อยู่มีการย้ายทะเบียนบ้านนะครับตรงนี้ท่านจะต้องไปลงทะเบียนใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับ สำหรับสถานที่ลงทะเบียนนะครับก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านอยู่ปัจจุบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเมืองพัทยาเป็นต้นนะครับวันนี้ท่านไปลงทะเบียนได้เลยนะครับเอกสารก็ใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านนะครับถ้าต้องการรับเงินผ่านบัญชีธนาคารก็ใช้สมุดบัญชีธนาคารแนบไปด้วยนะครับแต่ถ้าไปด้วยตนเองไม่ได้ก็สามารถที่จะมอบอำนาจไปได้นั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ